สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนเนาะจ้ะ แนนซี่คนไทยไกลบ้าน มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนเพื่อนเข้าไปเที่ยวในเมืองมิลานเนาะจ้ะ โดยการนั่งรถไฟเนาะจ้ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือตู้ซื้อตั๋วรถไฟอัตโนมัติเนาะจ้ะ ก็เลือกซื้อเนาะจ้ะว่าเราจะซื้อแบบใด มันก็มีแบบเหมารายวันเลยเนาะจ้ะ สำหรับของแนนซี่คือซื้อเหมารายวันเนาะจ้ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งรถไฟธรรมดาได้ นั่งรถไฟใต้ดินได้ นั่งรถรางได้ แล้วก็นั่งรถเมล์ได้เนาะจ้ะ ในภูมิภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะจ้ะ ลอมบาเดีย อุมเบรียเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือตารางรถไฟเวลารถเดินรถไฟเนาะจ้ะเนาะ ตารางเดิน ตารางเวลาเดินรถไฟเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือด้านหน้า ด้านที่ว่านั่งยืนท่าสถานีรถไฟเนาะจ้ะ อันนี้เราก็จะยืนอยู่ อยู่ตัวแรกเนาะจ้ะเนาะ ของมิลาน ไปมิลานเราสินั่งอยู่ตรงฝั่งนี้เนาะจ้ะ เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ รถไฟก็มองแอร์ กดปุ่มเนาะจ้ะ เปิด อันนี้คือตั้งใจถ่ายแบบนี้เนาะ นี่ขึ้นมานั่งแล้วเนาะจ้ะ ก็คืออยู่ชั้นสอง ก็จะบ่ค่อยมีคนหลายเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์
Bella.
มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะ ก็จะโล่งโล่ง คนบ่เต็มรถไฟ บ่คือวันทำงานเนาะจ้ะเนาะ มีห้องน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนาะจ้ะ อันนี้คือเพิ่นเอารถจักรยานไปเฮ็ดงานนำเนาะจ้ะ ลงรถไฟเพิ่นก็ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ หรือว่าสิปั่นเที่ยวในเมืองมิลานก็ได้เนาะจ้ะ ก็สิมีราคาซื้อตั๋วรถต่างหาก เข้าใจประมาณนี้เนาะจ้ะ ซื้อตั๋วให้รถจักรยาน ซื้อตั๋วให้สัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะ สะอาดสะอ้านดีจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีห้องน้ำนำเนาะจ้ะเนาะ เย็น แอร์เย็นสบายเลยจ้ะ สำหรับแนนซี่ก็หนาว จ้ะ แนนซี่ก็ซื้อเหมารวมเนาะจ้ะเนาะ สิบเจ็ดยูโรเนาะจ้ะ อันนี้คือปลั๊กไฟเนาะจ้ะ ที่ทิ้งขยะเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และรับชมโฆษณาเป็นกำลังใจ เนาะจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะ ฝาก คลิปต่อๆไปนำเนาะจ้ะบ๊ายบายจ้า
บันไดทางลงไปชั้นล่างเนาะจ้ะ อันนี้อยู่ชั้นสอง